สวัสดีครับ ผมอาจารย์เหลียงครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ต IP address แล้วก็เรื่องของ NAT นะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ มันเป็นโครงข่ายคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้โปรโตคอล ที ซี พี ไอ พี ในการติดต่อสื่อสารกัน ซึ่งไม่ได้มีแค่ตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ อาจจะหมายถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยเวลาที่จะสื่อสารกันเนี่ยก็คือจะต้องใช้ตัวหมายเลขประจำนะครับ เรียกว่า IP address นะครับ IP address IP address เนี่ยประกอบไปด้วยเลข สี่ ชุด จะคั่นด้วยเครื่องหมายจุด แต่ละจุดเนี่ยจะมีค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็จะมาจากเลขฐาน สอง นะครับ ขนาด แปด บิตนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีค่าได้ไม่เกินนี้นะครับ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ทีนี้เวลาที่เราดูเรื่องราวของ IP address เนี่ยเราจะดูแค่ชุดแรกของมันนะครับ ชุดแรกของมันนะครับ วิธีการดูก็คือดูเป็น class class A เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะครับ จะมีค่าระหว่างตั้งแต่ ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด class B ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด class C ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จนถึง สองร้อยยี่สิบสาม จะเห็นว่ามันมีเลขได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า แล้วที่เหลือไปไหนนะครับ ที่เหลือเนี่ยยังสงวนไว้นะครับ ยังไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ จริงๆก็คือจะไม่ใช้แหละนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ จะเอาไปใช้ในส่วนของการทำพวก multicast อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการใช้งานในส่วนตรงนั้นมากนักนะครับ อันนี้มาดูขอบเขตของการใช้งานของตัว IP address เนี่ยนะครับ ว่ามันแบ่งขอบเขตกันอย่างไร IP address เนี่ยจะแบ่งไปเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือ IP address ที่ใช้งานทั่วไปก็คือเป็น IP address ที่เป็น public นะครับ public นี่ก็หมายถึง IP address ที่ใช้กันบนอินเทอร์เน็ต IP Public เนี่ยสามารถสื่อสารโดยตรงกับอุปกรณ์ที่เป็น IP Public ด้วยกันได้นะครับ แต่ด้วยจำนวนของ IP Public นะครับ มันมีจำนวนเพียงแค่ สี่จุดสอง สี่จุดสาม พันล้านเท่านั้นเองนะครับทำให้ IP เนี่ยไม่พอนะฮะเพราะว่าจำนวนประชากรบนโลกเนี่ยมีณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด พันล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งเอาแค่คนละหนึ่ง IP ก็ไม่พอแล้วนะครับทีนี้วิธีการแก้ไขเนี่ยเขาก็เลยกำหนดตัว private ขึ้นมานะครับ private ก็คือเป็น IP ที่ใช้เฉพาะภายในนะครับ ภายในองค์กรภายในอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะเรียกมันเป็นมันเป็น IP สำหรับ LAN นะครับ การสื่อสารโดยตรงกับอุปกรณ์อื่นๆในวง LAN เนี่ยสามารถทำได้ หมายถึงว่า LAN ต่อ LAN นะในใน LAN เดียวกันนะก็สามารถสื่อสารกันโดยตรง แต่ถ้าเกิด LAN เนี่ยต้องการที่จะออกไปยังอินเทอร์เน็ต เช่นจะเปิดเว็บ จะเช็คอีเมลอะไรเงี้ยนะครับ ใน network นั้นจะต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง Public IP address ก็คือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไปก่อนอันหนึ่งนะครับ แล้ว IP ที่เป็น private นะครับ ทั้งหมดเลยจะจะวิ่งผ่านตัวกลไกกลไกหนึ่งก็เรียกว่า NAT นะครับ NAT ก็คือ Network Address Translation เพราะฉะนั้น หนึ่ง ไอ พี Public จะสามารถใช้กับ ไอ พี ที่เป็น private ได้ เรียกง่ายๆ คืออาจจะไม่จำกัด แต่จริงๆคำว่าไม่จำกัดก็หมายถึงว่ามันก็ยิ่งจำนวนเยอะมันก็ยิ่งทำงานได้ช้าลงนะครับ ทีนี้มาดู ไอ พี private เราจะดูได้ยังไงว่าเป็น ไอ พี private นะครับ ไอ พี private ของ class A ขึ้นต้นด้วย สิบ ครับ ไอ พี private ของ class B นะครับ ก็คือขึ้นต้นด้วย หนึ่งเจ็ดสองจุดหก จนถึง หนึ่งเจ็ดสองจุดสามเอ็ด ส่วน ไอ พี class C นะครับ ไอ พี ที่เป็น private ของ class C ก็คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเลขพวกนี้นะครับ ขึ้นต้นด้วย สิบ ขึ้นต้นด้วย หนึ่งเจ็ดสองจุดหก นะครับ หรือว่า หนึ่งเจ็ดสองจุดสามหนึ่ง คือตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าขึ้นต้นด้วย หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด อย่างนี้ก็เหมือนกัน ทั้งหมดนี่คือ ไอ พี ที่เป็น private ด้วยตัวมันเองไม่สามารถเชื่อมต่อบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะออกอินเทอร์เน็ต จะต้องมี ไอ พี ที่เป็น Public หนึ่ง ตัวอย่างน้อยนะครับ ถึงจะใช้อินเทอร์เน็ตได้ ทีนี้เราจะมาพูดถึง NAT นะครับ เขาบอกว่า ไอ พี private เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตได้แต่ต้องผ่านเรื่องราวของ NAT ในเราเตอร์เสียก่อน ก็คือต้องมีเราเตอร์ แล้วก็เราเตอร์ตัวนี้จะต้องต่อกับตัว ไอ พี ที่เป็น Public ด้วยนะครับ ขออธิบายคร่าวๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีเราเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ มี ไอ พี Public ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ โดยปกติเนี่ยเราเตอร์ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ ทีนี้เรามีตัวคอมพิวเตอร์ที่อยู่ภายใน network ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ network พวกนี้นะครับ คอมพิวเตอร์พวกนี้มันก็จะได้ตัว ไอ พี ที่เป็นส่วนของ private ไปนะส่วนของ private แล้วเวลาที่มันติดต่อกันเอง เช่น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ติดต่อกับ หนึ่งจุดสอง อย่างนี้ ติดต่อกันเองโดยตรงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดมันต้องการติดต่อกับอินเทอร์เน็ต มันก็ต้องวิ่งไปทาง gateway ของมันนะครับ วิ่งไปทาง gateway ของมัน พอวิ่งไปปุ๊บเนี่ยเราเตอร์เนี่ยนะครับจะทำการจดบันทึกนะครับว่าหมายเลข ไอ พี ใดมีความต้องการที่จะออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ กลไกนั้นก็เรียกกลไกเรียกว่า NAT นะครับ หมายถึงว่าสมมุติว่าตัวเครื่องที่หนึ่งนะครับต้องการไปที่อินเทอร์เน็ต NAT จะทำการจดว่า หนึ่ง ออกไปที่อินเทอร์เน็ต แล้วเวลา packet นั้นกลับมา มันก็จะมาดูว่า packet นั้นกลับมาจากที่ไหน แล้วใครเป็นคนร้องขอ เราเตอร์ก็จะทำการส่งข้อมูลนั้นไปให้คอมพิวเตอร์ตัวนั้นๆได้โดยตรงนะครับ ในส่วนของ NAT นะมีรายละเอียดอยู่นะครับ แต่ยังไม่ขอกล่าวในที่นี้นะครับ แต่ให้เข้าใจคร่าวๆได้ว่า NAT ทำให้คอมพิวเตอร์ในวงแลนออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างอันนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต เรามีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ย มีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอยู่ สาม เจ้าจากรูปนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็จะเป็นของ True Internet อันที่ สอง ก็จะเป็น T Broadband อันที่ สาม จะเป็น ที โอ ที บ้านที่ หนึ่ง บ้านที่ สอง ต่ออยู่กับ True บ้านที่ สาม ต่ออยู่กับ T Broadband บ้านที่ สี่ บ้านที่ ห้า ต่ออยู่กับ ที โอ ที เราเตอร์นะครับของแต่ละบ้าน จะต่อตรงกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็จะได้ IP ที่เป็น IP Public มานะครับ เป็น IP Public มาเราเตอร์แต่ละตัวจริงๆเนี่ยสามารถมองเห็นกันเพราะมันเป็น IP Public นะครับ ทีนี้ว่าเรามีคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบ้านนั้น มันจะมาต่อออกผ่านตรงตรงแลนนะครับของของแต่ละบ้านของแต่ละเราเตอร์นะครับ ผมอธิบายอีกรูปหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน สมมตินี้คือเราเตอร์นะครับเราเตอร์มันก็จะมีช่อง WAN ตรงนี้ซึ่งต่ออยู่กับอินเทอร์เน็ต ตรงนี้จะได้เป็น IP ที่เป็น IP Public นะครับ IP ที่เป็น IP สาธารณะ IP ที่เป็นอินเทอร์เน็ต ส่วนคอมพิวเตอร์ที่อยู่ภายในบ้านก็จะต่อกับช่องนี้นะครับในช่องแลนช่องแลนพวกนี้ก็จะได้เป็น IP ที่เป็น private มานะครับอ่ะดู เพราะฉะนั้นไอคอมพิวเตอร์ สาม ตัวนี้ อุปกรณ์ สาม ตัวนี้สามารถติดต่อกันเองได้ แต่เมื่อไรที่มันต้องการที่จะติดต่อสู่อินเทอร์เน็ต มันก็จะวิ่งผ่านตัวนี้ไปนะครับ เข้าไปค้นข้อมูลเสร็จแล้วก็กลับมา เข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ที่ร้องขอ เมื่อตัวนี้ร้องขอเราเตอร์จะจดไว้ออกสู่โลกอินเทอร์เน็ต ได้ข้อมูลแล้วกลับมาที่คอมพิวเตอร์ที่ร้องขอ เพราะว่ามันจดไว้นะครับ มันมีการบันทึกไว้ ตัวที่บันทึกไว้ก็คือ NAT นะครับ NAT อยู่ในเราเตอร์นะครับ ในบ้านนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมี NAT ทำให้คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ สอง ตัวนี้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตได้ สอง ตัวนี้ก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ เพราะฉะนั้นเราเตอร์ทุกๆตัวนะครับ จะต้องมีกลไกที่เรียกว่า NAT แล้วก็ตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็จะได้รับเบอร์ IP ที่เป็นตัวเบอร์ IP ที่เป็น private ทั้งหมด นี้มาดูตัวอย่างบ้านที่สองนิดนึงบ้านที่สองเนี่ยมีเราเตอร์เสริมเข้ามาในบ้านตัวเองอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะขยายสัญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราเตอร์ตัวนี้รับสัญญาณจากเราเตอร์ตัวนี้มาอีกทีหนึ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น IP ที่เป็น IP private อยู่แล้วนะครับ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะครับ IP ชุดนี้ที่ได้มา มันก็จะเป็น IP private อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งต่ออยู่กับ IP private ชุดข้างหน้าตัวนี้นะครับ นี้พอเป็นพอเป็น NAT สองชั้นแบบนี้นะครับ กลไกมันก็จะเปลี่ยนไป ก็หมายถึงว่าคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ สาม ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อกันเองได้นะครับ แล้วก็สามารถออกไปหาเจ้าอุปกรณ์ สอง ตัวนี้ได้ เพราะว่า มันอยู่เหนือกว่ามันมันอยู่เหนือเหนือข้างบนมัน นะครับเพราะฉะนั้นสามตัวนี้สามารถมองเห็นอุปกรณ์สองตัวนี้แล้วก็สามารถไปที่อินเทอร์เน็ตได้แต่ คอมพิวเตอร์สองตัวนี้อุปกรณ์สองตัวนี้ไม่สามารถที่จะติดต่อมายังคอมพิวเตอร์สามตัวนี้ได้โดยตรง นะครับแต่เมื่อใดที่คอมพิวเตอร์พวกนี้ติดต่อไปหาเจ้ามันก่อน ตัวมันเองจะส่งข้อมูลกลับมาตามความต้องการของเจ้าตัวนี้ได้ นะฮะนี่คือ NAT เหมือนกันเลยฮะถ้าเกิดคอมพิวเตอร์บ้านนี้ ต้องการที่จะติดต่อกับคอมพิวเตอร์บ้านนี้โดยตรงได้ไหมฮะ คำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของภายใน นะครับเป็นเป็น network ภายใน ซึ่งคอมพิวเตอร์ตัวนี้เวลาจะติดต่อจริงๆเนี่ยมันก็จะมองเห็นเพียงแค่ตัวที่เป็นตัวที่เป็น Public เท่านั้นก็หมายถึงว่าเข้ามาถึงอย่างมากสุดก็แค่เราเตอร์ตัวนี้ไม่สามารถเข้าถึงข้างในได้ นะครับ จนกว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้ จะ request ไป อ่ะทีนี้ต่อให้คอมพิวเตอร์ตัวนี้ request ไป มันก็ติดที่เราเตอร์ตัวนี้ไม่สามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ตัวนี้ได้อีกเหมือนกัน นะครับ เพราะในเรื่องนี้นี่คือเรื่องราวของตัว อินเทอร์เน็ตอ่าขอโทษครับเป็น IP address ที่เป็นตัว Public กับ Private ที่แตกต่างกัน นะครับอ่ะทีนี้มาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง network ในออฟฟิศ เราเตอร์ตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับรับสัญญาณจากอินเทอร์เน็ตมาฝั่งนี้ นะครับแล้ว A กับ B เนี่ย ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใน network หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุด x ทับยี่สิบสี่หมายถึงสองตัวนี้นะ นะครับมีเราเตอร์อีกตัวหนึ่งเชื่อมต่อกันมากับเราเตอร์หลักคือ อาร์ ตัวนี้ เราเตอร์ อาร์ สาม เชื่อมต่อกับ อาร์ หนึ่ง เชื่อมต่อโดยการใช้แบบ bridge bridge ก็หมายถึงสะพานที่เชื่อมต่อด้วยกันโดยตรงนะครับทำให้ network A กับ B E กับ F ยังอยู่ใน network เดียวกัน รู้ได้ไงฮะว่าอยู่ใน network เดียวกันอันนี้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับจุดศูนย์ นี่เป็น class C นะอันนี้ก็ยังเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ ก็ยังเป็น class C อยู่เหมือนเดิม สองตัวนี้ กับสองตัวนี้เชื่อมต่อกันโดยตรง นะครับเชื่อมต่อกันโดยตรงผ่านตัว bridge นะครับตัว bridge ตัวนี้ นี่มาดู อาร์ สอง อาร์ สอง บอกว่าฉันเป็นเราเตอร์ฉันเซตโหมด NAT ไว้ พอเป็นโหมด NAT เมื่อไหร่ก็หมายถึงว่า network ฝั่งนี้ฝั่งที่มันเชื่อมต่ออยู่เนี่ย กับฝั่งนี้ นะครับมันก็จะเป็น network คนละ network กัน network ฝั่งบนเนี่ย นะครับ เราจะเรียกมันว่า WAN ฝั่ง WAN ส่วนข้างล่างเนี่ยเรียกว่า LAN นะครับผมให้ดูรูปเราเตอร์นิดนึงตรงนี้นะฮะ ฝั่ง WAN ตรงนี้เป็นฝั่ง LAN ฝั่ง WAN จริงๆเนี่ย เวลาที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยอินเทอร์เน็ตจะเป็น WAN แต่บังเอิญว่าจากรูปนี้นะครับ ตัวฝั่ง WAN เนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตโดยตรง แต่มันไปเชื่อมกับวงแลนของข้างใน ซึ่งมันยังเป็นตัว private อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ให้รู้ว่า network ที่มันเชื่อมต่อฝั่ง LAN เอ้ยขอโทษฝั่ง WAN เนี่ยกับฝั่ง LAN เนี่ยมันจะต้องเป็นคนละ network กัน แล้วคอมพิวเตอร์ C กับ D เนี่ย จะติดต่อกับโลกภายนอกได้โดยผ่านตัว NAT นะครับอ่ะทีนี้มาดูขอบเขตของมัน A กับ B E กับ F ยังอยู่ใน network เดียวกันคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้น A กับ B E กับ F สามารถติดต่อกันได้โดยตรง เวลาแชร์ไฟล์ เมื่อ F แชร์ไฟล์ E แชร์ไฟล์ A แชร์ไฟล์ B แชร์ไฟล์ ทั้ง สี่ ตัวนี้มองเห็นหมด มองเห็นหมด เอามาดู C กับ D เมื่อ C กับ D แชร์ไฟล์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ C มองเห็นไฟล์ที่แชร์ของ D ได้ D มองเห็นไฟล์ที่แชร์ของ C ได้ นะครับ C กับ D สองตัวนี้นะฮะ สามารถมองเห็น A กับ B ได้ด้วย และ E กับ F ได้ด้วย เพราะมันอยู่ใน network ที่อยู่เหนือกว่ามันขึ้นไป นะฮะ ทีนี้ เมื่อ A กับ B เนี่ย หรือว่า E กับ F เนี่ย ต้องการที่จะมาดูไฟล์ที่ C กับ D แชร์ไว้เนี่ย เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ครับ เพราะมันติดตรงนี้ มันติดตรงนี้ มันจะไม่สามารถมองเห็น network ที่อยู่ภายใน NAT ตรงนี้ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูปรินเตอร์สามตัวปรินเตอร์สีแดงใครปริ้นได้บ้างครับปรินเตอร์สีแดงก็หมายถึงว่าปรินเตอร์ที่ที่ต่ออยู่กับ A ใครเห็น A บ้างก็คือ A B เห็น E F เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์สี่ตัวนี้ปริ้นมาที่คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์สีแดงได้ มาดู C กับ D ครับ C กับ D เนี่ยเป็น NAT ที่อยู่ เป็นระดับต่ำกว่า C กับ D ก็เลยมองเห็นเจ้าเจ้าปรินเตอร์ที่แชร์ไว้ก็คือตัวนี้ด้วย นะครับมาดูปรินเตอร์สีฟ้าปรินเตอร์สีฟ้าก็อยู่ในเลเวลเดียวกันอยู่ในระดับเดียวกันกับปรินเตอร์สีแดงเนี่ยนะครับ เพราะนั้นทั้ง A B C D E F สามารถปริ้นไปที่ปรินเตอร์สีฟ้าได้โดยตรง นะครับแต่ปรินเตอร์สีเขียวตัวนี้ปรินเตอร์สีเขียวคนที่ปริ้นได้ก็คือ C กับ D เท่านั้น A B E F ไม่สามารถที่จะปริ้นได้ เนาะเพราะนั้นถ้าตรงนี้เป็นเราเตอร์ C กับ D จะได้ network คนละ network กัน มันจะมองเห็นเฉพาะข้างในนี้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะ อ่าอ่ามันจะมองอ่าหมายถึงว่า เมื่ออยู่ใน network เดียวกัน C กับ D มองเห็นกันโดยตรง และสามารถมองเห็นข้างนอกได้ด้วย นะครับ แต่ข้างนอกไม่สามารถเข้ามาถึงตัว network ภายในได้ นะครับ มันจะไปติดอยู่แค่ WAN ตรงนี้ นะครับ ถ้าสับสนก็ลองฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สรุปนะฮะ C กับ D เป็น network ย่อย ภายใต้ NAT ของเจ้า network นี้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น C กับ D เลยสามารถมองเห็นข้างบนได้ แต่ข้างบนซึ่งเป็น network ที่อยู่เหนือกว่า ไม่สามารถมองเห็น C กับ D ได้ ปรินเตอร์สีแดงทุกๆคอมพิวเตอร์สามารถปริ้นได้ ปรินเตอร์สีฟ้าก็เหมือนกันครับ ส่วนปรินเตอร์สีเขียว ซึ่งเป็นปรินเตอร์เฉพาะที่อยู่ภายใน network ย่อยตรงนี้ C กับ D เท่านั้นที่ปริ้นได้นะครับ นี่เรื่องนี่คือเรื่องราวของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ IP address แล้วก็เรื่องราวของ NAT สับสนยังไงหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหน ลองดูซ้ำอีกสักรอบนะครับ แล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะฮะโอเคนะครับนั้นขอจบตอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ